สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกทุกท่านนะครับท่านผู้ชมนะ ว่าแล้วข่อยเหงื่อแตกเออท่านผู้ชม วันนี้เนี่ย บอกมึงบอกฟังตื่นเต้นเลย
โอ้
ท่านผู้ชม เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง บ่าวชัยมีเรื่องด่วนเลยนะด่วนเลยเพราะว่าทำไมถึงบอกว่าด่วนก็ไม่เชิงด่วนหรอก เพราะถ้าด่วนก็เป็นทางด่วนที่นู่น
อืม อ้าว
ทางด่วน
อ้าวอ่ะ
หมายถึงว่าเรื่องด่วน
อ๋อครับ
ท่านผู้ชมคือเรื่องด่วนก็คือว่าบ่าวชัยเนี่ย เพื่อนไปเจออะไรไม่รู้แต่เพราะว่าจู่ๆเมื่อกี้เนี่ยผมว่าจะเป็นว่าจะกำลังจะทำนู่นทำนี่ไงอยู่จู่ๆ เฮ้ยอ้ำไปอ้ำ
อืม
เอาเป็นอย่าง หูจะทำงี้ทำหน้าตาหูอย่างนี้เลย ฟังฟังเขาเล่าฟังเขาเล่า
ตกใจครับตกใจตกใจ
มีเรื่องอะไร
เหมือนมีคนนั่งอยู่หม้องอ่าหม้องหันมีคนตาย มีคนเคยตายใส่ไหมครับ เดี๋ยวมีคนแบบนั่งแนมเบิ่งจั่งซี้ล่ะ
คนตายเนี่ยคนตายเนี่ยเคยเคยหูอยู่มองมองต้นตาลปะ
แม่นแต่เลยมาต้นตาลมาผมบักทันเอา
อืมอันนี้อันนี้หูจัก
แม่นก็
มันมีอย่าง
คือจั่งคนนั่งแนมเบิ่งอยู่จั่งซี้แหม ตกใจบิดเลยแหล้ว
เดี๋ยวขี่รถมอเตอร์ไซค์มาหันนะ
แม่น
ช่วยฟอร์มมาหาดูนะ
แม่น
ท่านผู้ชม
น่ะผมยังลุกพวงๆอยู่นี่
เอาสิ ผมยังไม่เห็นกับตา อันเนี้ยผมอยู่บ้านนะบอกชัยมาหาผมเลยแล้วผมให้เขาบอกว่าบอกใช่ว่าตั้งกล้องถ่ายผู้ชมเลย
อืม
เดี๋ยวไปน้ำกันไปเบิ่งว่าเป็นอีหยังกันเนี่ยเห็นอะไรคนนาง
แม่น
เดี๋ยวไปดูกันไปไปดูพร้อมกับผมเนี่ยผมก็ยังไม่เห็นเหมือนกัน ไปดูพร้อมกันเลย
ตกใจบิด ตกใจบิดบักอย่างคักเลยว่างั้น
อืม
โอ้
เอาสิ ถ้าว่าเห็นหรือว่าสัมภเวสีบ่ถึงเลย
ก็
เป็นยังไง
ต้องเป็นคนล่ะผมว่า ต้องเป็นคนล่ะ
คนที่เห็นปฏิ
อืม
โอ้ละคน ท่านผู้ชมเอางี้
ไปเบิ่งดีกว่าจั่งสิรู้ครับ
ไปเบิ่งดีกว่ามันมันมีอย่างมาใช่บ่เคยเห็นจักทีเลย
แต่ว่าคนหม้องหั้นคนตายเดะ
ต้องมึงคล้ายๆคนนั่งมา
คนนั่งอยู่จั่งซี้ นั่งอยู่จั่งซี้ นั่งแนมแบบแนมออกไปถนนนี่แนม คือจั่งแนมเราขี่รถไกลจั่งซี้แหม
เพราะตรงนั้นไม่เคยเห็นเลยตรงนั้นเพราะการตั้งคิดว่าที่รถหรือว่ามันเป็นคำมันมืดๆแล้วไม่ค่อยเห็นเพราะว่าเขาเคยออกน้ำขึ้นอย่างเดียว
แม่น เราบ่ได้สังเกตนำ
อืม
อันนี้มัน มัน ไฟแสบตาเลยแหม มันจ้าเลยแหม
เอางี้ท่านผู้ชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเดี๋ยวผมจะออกเดินออกเดินแต่ไม่ได้ออกเดินทางออกไปเบิ่งกับเบาใช่วะเบาใช่เห็นอีหยังนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันแล้วกันนะครับกดติดตามด้วยหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับผมนะโอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเบาใช่เพื่อนบอกว่าเพื่อนเห็นเหมือนคนนั่งยังไงไม่รู้เหมือนคนนี่แหละไปเบิ่งกันโอเค มาใช่เปล่าเปล่าเป็นไงเห็นเห็นดีบ่มา
ไปไป
เบิ่งหันฝ้าวจูดบ้านได้มาเนี่ย
ไป
จูดบ้านกับบักเตยเบิ่งหันบ่
งานโอ้
ไปไปกันสองคนจูดกันพักกันจูดรถสิ่งรถมาเลยเบิ่งหันจ้ะ
เบื้องผม
เออส่งผมฝ้าวจากจูดหลายบ่าวเตย
โอ้ยอันนี้มีแล้ว
ไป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 เบิ่งไปเบิ่งกันไปไปท่านผู้ชมแล้วก็ไปคนละกันเลยคนละกันเลยไปท่านผู้ชมนะครับผมไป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 ท่านผู้ชมไปครับผมไปเช้าไปไปเร็วไปเร็วไปท่านผู้ชมผมก็อยากจะรู้เหมือนกันครับผม ไป ว่าเห็นไอ้ใครคนนั่งโอ้ยตาตีตาด้านฝ้าวบิดมาเลยบ่าวใช่แบบบังหันไหมไปท่านผู้ชม เออ เออท่านผู้ชมตรงไหนนะท่านผู้ชมที่บอกว่าผมก็จำได้แต่ต้นตาลเนี่ยท่านผู้ชม ไอ้ใช่อยู่ไหนใช่ อยู่เมืองไหน ไหนตรงไหนเอา เอาต้นจำได้ว่าต้นต้นต้นตาลที่บอกว่าคนตายท่านผู้ชมแต่อยู่ไหน
จะเรียนหนีจากกันเด้อ
ห้วยบักนี่แมวโอ้ย
ห้ามวิ่งนะ
ใช่ไหมอยู่ไหนแต่ว่าเห็นแค่คนนั่ง
วะวะ ไป
ใส่
นั่นน่ะ
อีหยัง
เนี่ย เอาเมื่อกี้
ว้ายท่านผู้ชมเฮ้ย ท่านผู้ชม
นั่น
เฮ้ยใช่ขนลุกเลยใช่เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไป ตามรถได้เลย เฮ้ย มีนาละเบาใช่เฝ้าบิดมาท่านผู้ชม
พ่อบิดยังไงครับนางเกินเกินอยู่ผมก็กลัวไอ้พวกน่ะคนลุกเลยเห็นมั้ยน่ะ
เฮ้ยท่านผู้ชม โมเมนต์ผ่าน
คือจังมาจอบ
เอาตรงเลยใช่ผ่านหน้าเขาคือบ่เห็นจักเทียเนี่ย
ไอ้ ก็ยังว่าหม่องนี้มันมีอุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุคนตายกัน
ท่านผู้ชมคนตายที่บอกว่าอุบัติเหตุอยู่ฝั่งทางนู้นนะท่านผู้ชมนู่นนู่นนู่นอยู่
เนี่ยแหละตรงนี้แหละ
อยู่อยู่ตรงนู้นเลย โมเมนต์ตรงนี้ไหมอีหยังนี่ไหม
เดี๋ยวใส่เกียร์ว่าง
โอ้ยจะใช่เกียร์ว่างจอบซะทีแลนหนีได้ใช่
บ่รู้แล้วเรียน
ท่านผู้ชม
รู้นั่นล่ะ
เอายังไงดีเนี่ย
ยังไงเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยใช่ ก็เป็นยังสิ เฮ้ย ใช่ไม่หอดถุงถูบใช่ แต่ยังมีคนมาขอโชคตอนนี้หรือไหนเฮ้ยท่านผู้ชมผมผมไม่เคยเห็นจริงๆนะท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชม เฮ้ยใบไม้บังท่านผู้ชม นี่ไหม
เอาดอกไม้ไหม
ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอกราบไหว้ก่อนเด้อ ตรงนี้ก็แล้วกัน โอเคไหม ไปใช่ใช่ไปเอาสิไปซื้อน้ำแดงไปเออเออเออท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวให้เบาเบาใช่ไปซื้อน้ำแดงมาท่านผู้ชมเนาะผมกับผมเวลาผมมากราบไหว้ผมก็เคยเห็นแต่แบบนี้ไหม นะครับ อุ้ยขนลุกขนลุก เอาน้ำแดงมาบ่เดี๋ยวซื้อมาไปอ๋อซื้อมาแล้ว
บ่พระท่านถือเดี๋ยวไปซื้ออยู่นี่แหละ
ท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวให้บ่าวชัยไปซื้อน้ำแดงก่อนนะครับผมแป๊บนึงนะครับผมรอกันแป๊บนึงนะครับโอเคครับมาเอาใช่มามาไปนี่ซื้อน้ำแดงมาแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
ซื้อมาแล้วท่านผู้ชมบ่าวชัยซื้อน้ำแดงมาแล้ว เดี๋ยวท่านผู้ชมขอโชคเลยท่านผู้ชมคือว่าไงใช่ตั้งแต่มาตั้งแต่ขี่พามานี่ไม่เคยเห็นเด้ ผมไม่เคยเห็นตรงนี้หรือว่าเราไม่ได้สังเกตหรือเปล่าก็ไม่รู้
ว้ายขวดเบียร์
ตกใจหมดโอ้ยแหงเงียบอยู่ใช่แหงเงียบอยู่ด้วยนี่
เบียร์ซื้อ โอ้ยเนาะ ขวดเบียร์
ท่านผู้ชมเดี๋ยวให้เบาใช่จุดธูปบอกครับผมพอเบาใช่เป็นผู้พ่อท่านผู้ชม จุดธูปจุดยังบอกเลยเบาใช่บอกเลย ท่านผู้ชม ผมจะตั้งกล้องไว้นะ ผมจะตั้งกล้องไว้ท่านผู้ชมบอกกล่าวขอเอาเลยนะ ขอเลยนะท่านผู้ชม เห็นแบบนี้ไม่แน่นะท่านผู้ชมนะ ไม่แน่นะครับ
ดอกไม้มาครับ
ใช่ขนลุกได้ใช่ดูนี่ขนลุกยางแห้งเลย
แต่ว่าจะมีพอเลย
อืม อยู่ใส่
อืมทุกคน
เครื่องพ่นมองเลย โอ้ย
เปิดตาที่ไหน
ใช่ใช่เห็นอยู่ใช่
เห็นปะ
เห็น ถึงเทิงปะ
อ่ะ อย่างนั้น
เห็นปะ เห็นที่กัน ไหนเด้อ
อ่ะอ่ะเนี่ย
อีหลีถึงเทิงแมนท่านผู้ชมเดี๋ยวผมท่านผู้ชมผมเห็นจริงๆไปนั้นเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ
เห็นไหม
สองหารปะ
แมนครับ
สองหารปะ
เป๊ะเลยว่ะ
เห็นสองหารท่านผู้ชม
เหมือนกันเลย
ท่านผู้ชมไปนึงนะ
เห็นไหม
สองห้าใช่เห็นยางชัดเลยแปดหาแต่ว่าสองหากับแปดหา
นั่นน่ะเต็มเต็มเลยตัวมันเลยเลย เห็นเลยดิ เลขเลขสองมันกับเลขแปดนี้คือกันดิ
นี่ท่านผู้ชม
เอ๊ะ
นี่นี่ นี่นี่ ถ้าไม่แปดห้าก็สองห้า ใช่ไหม
เอา
นี่นี่ท่านผู้ชมเห็นไหม เนี่ยใช่ แต่ว่าสองหากับแปดหาละ
เอาถูก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถูกออกมา
เดี๋ยวผมลด ลดแสงให้ท่านผู้ชมเนี่ยใช่หรือใช่ชกชัดๆเลยแต่ว่าสองหากับแปดหา
แล้วค่อย
ว้าว สุดยอดครับท่านผู้ชมเห็นชัดๆเลยท่านผู้ชม ใช่ใช่ชัดจริงเลยใช่ใช่ชัดอีกเลย
แม่น ยังว่านางปั๊บพอเลยเนาะ
แต่ว่าสองหากับแปดหาท่านผู้ชม
ร่มเดชสันเตย
โอเคท่านผู้ชมไปมาขอโชคขอลาภครับผม นะครับ อืม
เยอะเยอะ
มา จุด จุดไหว
คนละเก้า
เออเมน จุดไหวเด้อท่านผู้ชมเด้อมามาไหว้พร้อมกันนะครับผมนะ เออเดี๋ยวผมขอเอาตัวท่านผู้ชม คือคือรถผ่านไปผ่านมานะครับ มันอ่าอยู่ข้างถนนนะท่านผู้ชม อ่าอยู่ข้างถนนนะครับ เออ นี่แม่เจอไหมท่านผู้ชมบนเหตุใช่อาจจะให้โชคเด้
ได้แค่
ท่านผู้ชมผมขอตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะผมขอตั้งกล้องก่อนนะ อ่า เป็นเนอะเป็นหูขนลุกเด้ว่ามีโชคแน่นอนในงวดนี้
บ่บ่ลุกตะขนครับ
อ่า
บ่ลุกตะขนแขนเลย ขนดากก็ลุก
อืม
โอ้มาพอบิดเลยแล้วจำแขนแขนเลยล่ะ
ที่ที่เห็นมันนะ
นี่
โอ้
ผู้ใดเห็นผู้ใดผู้ใดเห็นก็ย้าน
อืม เออเดี๋ยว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 ไปไอ้จับกล้องก่อน เออเพราะว่ามากกับเบาเตยท่านผู้ชมจำเบาเตยได้เปล่าเพราะเบาเตยเคยเคยทำคลิปกับผมอยู่ครั้งหนึ่งนะเพราะช่วงนี้เบาเตยเขายุ่งๆงานหน่อย นะครับมาท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอ ไปกราบไหว้ก่อนนะไปบอกพร้อมๆกันเลยท่านผู้ชม เออ นะครับ เดี๋ยว โอ้ใช่ ชัดเจนเลยใช่เอ้ย
เบิ่งขนาดลมแห้งกว่านี้ไผยังบ่ดัง
ชัดเจนเลยใช่เอ้ยขนลุกมาเลย ตรงตรงโคตรขนลุกเลย
แต่แต่นี่อีกหม้องนึงเด้ตาม
อยู่ตรงไหน
แต่เบิ่งใบไม้ก็ใบนี้ดีเด้อ
เฮ้ย
แม่เบิ่งนี่ เนี่ยใบไม้ใบนี้ เนี่ย ชัดเลย
เออ
เบิ่งดีๆมันแปลกหมู่เด้
ใช่สองสอง มามาใช่ใช่ไหม บอกว่าเอาไฟแช็ก
จวดนั่นแหละดีแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โดนขา
หงาหงาโอ้ยมาเตยเอาไหม
อ๋อย่า ใจหมด
คนละกอดอกเอาไหม
ท่านผู้ชมครับแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมนะ โอ้ยเอาเข้าไปจวดนะ
ถูกมาไหมหัวหน้า โอ้ ไม่พอเลยหัวตะพอแล้ว อันรถผมบ่แรงนะโอ้ย ผมกินรถแรงเลยดิ
บ่าวชัยบอกว่าบิดบิดเลยเห็นปุ๊บแกแกบอกว่าแกเฝ้าบิดเลย
โอ้ย ขันรถบ่แรงนะผมถิ่มรถแรงเลย เดี๋ยวเที่ยง
เอ้า ตกลงบอทีด้วยนี่
เที่ยง ตอบจังว่า
ท่านผู้ชมครับกราบไหว้บอกกล่าวไปพร้อมๆกันนะครับผมนะ ผมเพิ่งเคยเห็น นะ ผมก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรผมไม่รู้จักนะท่านผู้ชมนะ บอกกล่าวขอดีกว่า เพราะว่าเหมือนคล้ายพระกุมารเหมือนคล้ายพระพิฆเนศอะท่านผู้ชมไม่ใช่เนาะ
งาน
ลูกหลานบูเด้อลูกหลานมาหาลูกหลานมาพ่อลูก โลด บ่าวไส้บอกให้ฟัง ถ้าได้เห็น
โอ้ยลบลู่
บ่ได้ลบหลู่ลูกหลานบ่ฮู้ว่าซื้อว่าจังได ลูกหลานก็บ่ฮู้ว่าซื้ออีหยัง ก็ ลูกหลานก็ขอโชคขอลาภของงวดงวดนี้เด้อ ถ้าให้โชคให้ลาภงวดงวดนี้ กะ อหย่างไรท่านผู้ชมผมตั้งชื่อไม่เป็นเด้ ผมเอางี้ก็แล้วกัน
เจ้าแม่ท่านไป เจ้าแม่ท่าน
โอ้เมย์ก็จะเป็นนี่สิ
ท่าน บ่หูแล้ว
ท่านผู้ชมชื่อตกลงชื่ออะไรครับผมช่วยผมหน่อยนะ
อ่า
อ่า
เจ้าที่ท่านเนาะท่าน คือเพิ่นต้องคือเฮ้ย ท่าน
เอางี้ก็แล้วกัน พระกุมารพระเนตรก็แล้วกันผมก็เรียกแบบสองชื่อไปเลย นะ แล้วท่านผู้ชมเนาะก็ท่านผู้ชมอยากอยากให้ ชื่ออะไรท่านผู้ชมสื่อเอาเด้อผู้ใดสื่ออะไร เด้อมา กันเด้อมาขอสุขขอลาภเด้อมากันสามคนนี่แหละเออบ่าวไส้บ่าวเตยบันเห็นบางหันนี่งวดงวดนี่เอาจัดปังๆไงเด้อขอโชคขอลาภเดี๋ยวมาหาแล้วแต่อยากมีสารหรือมังไหนหรืออยากได้ นี่บ่
งานเลยครับเอาเร็วๆครับเร็วๆครับผมว่า
ได้ยินเสียงนะ
เดี๋ยวดีแลนนี้ดิ
เออถ้าอยากได้สารเนี่ยยังดุร้านที่มาตั้งให้เด้อ อ่าให้เพิ่นได้โชคได้ลาภของวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่เด้อสาธุไปว่าเป็นแล้วท่านผู้ชม
เดี๋ยวก่อนมูเล่น อันนี้เอาไว้ โอ้ยหนาคือหลายแบบนี้
มาท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวชัยเพิ่นจุดเลขทูบแล้วเดี๋ยวมาขอเลขเซียมซีกัน นะครับหนังไว้ละเถอะ ขอหนังเลยเด้อ
แล้วเดี๋ยว
ท่านผู้ชมด้วยกัน บ่าวเตยเบิ้งเบิ้งกล้องให้ไอ้นะ
ครับ
เห็นปะ
เห็นครับ
มาท่านผู้ชมนะครับ ตรงเด้อ ขอเลยแหละ
โอ้โหนี่ของแท้
หล่นใส่หัวผมมาหนึ่ง
นี่ นี่ของแท้เขาเรียก
เคบกอกผมพร้อม
เออจะเป็นครับ
ครั้งแรกครับผมได้มาหมายเลขสี่ครับ หมายเลขสี่นะครับ ถือหัวเลยบางไง
เอา สอง
ครั้งที่สองครับผม ได้มาหมายเลขสามครับ
เอาแล้วมึงมันเอาแล้วเอาแล้ว
หมายเลขสามครับสามสี่สี่สามครับ รู้นะว่าตรงกับที่ไหน รู้นะ ครั้งที่สามครับผม ได้มาหมายเลขศูนย์ครับ เอาเรื่อง สี่สามศูนย์
โอ้ยครับ
เดี๋ยวก่อน ท่านผู้ชม
มาแล้ว
อุ้ยขนลุก ผมเอ้ยผมขนลุกอย่างแรงเลยท่านผู้ชม เมื่อกี้เบาเบาชัยกับเบาเต้ยเพิ่นเพิ่นเพิ่นมึงไม่ไม่มึงว่าอะไรใส่มา
ขี่มาเติมน้ำมัน
มึงหันไหม เขาไปเติมน้ำมันมา
บิดบอกแปดแสนเลยครับ
แล้วก็เสียบกับบิยุงทีปะ
ขี่มายี่สิบเท่าแรกกินลมมา
ว่าไงขี่กินลม
แมน
ขี่กินลมชมวิว
กะว่ามาหอดป่านี่แหละ
ปึ๊บ
ป๊าดเลย
จูดเลยท่านผู้ชมจูดเลย
รถแล่นประมาณร้อยร้อยเศร้านี่แหละ
นะครับ ขนลุกดังแห้งนี่ท่านผู้ชมผมขนลุก บอกเลยนะ ผมโคตรขนลุกเลยอยู่เนี้ยผมเออ
ที่ตรงนี้ก็เคยมีประวัติด้วยนะครับ
ขนลุกจริงๆ อืม เบาเตยกับเบาไส้เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นโอ้โหใช่อีหลีใช่บ่อยากที่ผากเลย ท่านผู้ชมเอ้ย
เดี๋ยวให้เพิ่นเขียนเลขใส่ถูกให้เฮาก่อน
สามใช่สี่สามศูนย์
ปูเตาเด้อปูเตาสามสี่
ตรงกันเป๊ะเลย ตรงกันเป๊ะเลยท่านผู้ชม
เบิ่ง
แสดงว่า
เบิ่งบอกท่านผู้ชมเนี่ย เป็นตาย้านบ่เอาขี่รถไกลมาเนาะ
เฮ้ยใช่ เฮ้ยใช่ ใช่ เบิ่งว่าคล้ายๆผู้ใดเอามาทิ้งไว้หรือยังไง
มัน
เป็นยังไงวะ
ก็ คนคือคนเอาว่าว่างไว้นี่แหละครับแต่ว่ามีคนไหวดิ
แต่ว่ามีมีห้อยมีมีมีถุงถูบอยู่เห็นเห็นถุงถูบอยู่
แมน มีคนไหวอยู่
เฮ้ยท่านผู้ชม ถ้าเพิ่นให้โชคงวดนี้นะตั้งศาลให้เพิ่นเลยเนาะใช่เนาะ
บ่แมนบ่แมนที่มันตายอยู่นี่บ่
แม่นบ่
สงสัยเด้อ
ฮะ
มันตายมันตายอยู่นี่ไหมอยู่กกตาลนี่ไหม
แม่นว่าใช่ โอ
นี่ไหม้มันเอามาไว้นี่ ง่ายกว่าห่ม
เออ
น่ะบ่หรอกขนลุกเลยมันน่ะ เดี๋ยวก็พาเรียนติ
ดีต้นลมกี้มันขี่รถมารถบ่ล้มบังหัน
มันบ่มีหลุม
แม่นบ่
คันมีหลุมนะโอ้ย แปดร้อยยันมาเลย
อืม ครับท่านผู้ชม ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ ตอนไม่ตอนเราบ่เห็นเนาะใช่เนาะบ่บ่มีเนาะ
แมนแมนแมน เขาไปสังเกตน้ำ
หรือว่าหรือว่าเขาบ่ได้สังเกตนำ
ไม่สังเกตน้ำ
หนึ่งเขาก็บ่ได้ออกกลางคืนพร้อมเนาะ
แมน
บ่ได้ขี่ออกมากลางคืนพร้อมกลางเว้นก็บ่ได้บ่ได้มาเลยบ่นี้
มาปูกันเหล็กกับมา
ก็มากลางคืน
เขาก็บ่ได้สังเกต
แม่นบ่ได้สังเกต ใช่เลขทูปใหม่มาไป
ยังครับได้ตัวหนึ่งตัวที่สองกำลังอยู่ใหม่ บ่ต้องร้อนนะครับ
มาท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมผมรอเลขทูปไม่ก่อนนะครับผมนะ โอเคนะครับท่านผู้ชม มาครับท่านผู้ชมผมรออยู่ครับผม รอเลขทูปท่านผู้ชม นะครับ โอ้ยขนลุกบักยางบักกายางเขาไก่มึงนี้นี่ เอาท่านผู้ชมเลขทูปจะไม่หมดแล้ว
สี่สี่ป่ะนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งกันนะ
เอ้า
เอาใช่
หยัง สี่บ่นั่น
หนึ่งสองอย่างนี้
สี่บ่มันคือแดงท่าน
สี่หรือศูนย์เดี๋ยวมันก็แดงจังใช่
เออ
ท่านผู้ชมท่านผู้ชมแป๊บนึงนะ
เด็กถูกบ่เคยเห็นได้แบบนี้
ถามว่าหนึ่ง
สี่อามสี่แท้เลย
เออ
เอ้า สี่บวกหนึ่งเท่าไหร่
เฮ้ยใช่สีเลขสีแดงบอม
แม่น
มันก็แดงท่านนั้น
โอ้มันก็เป็นจังซั่นน่ะบ่เคยเห็นเด้
เฮ้ยท่านผู้ชมเลขสี่เป็นสีแดงนะผู้ชม จะบอกว่าใหม่บ่ไม่เหมือนมันก็ไม่ใหม่เหมือนเลยแหละ
อืม
หนึ่งสองสี่หรือเจ็ดสองสี่
อืม
โอ้ยท่านผู้ชมเอ้ย
ไหนหมดแล้วเด้คือแดงคืองั้น
ท่านผู้ชมแดงแดงแป๊ดเลยท่านผู้ชมแดงเองด้วย ไม่หมดแล้วนะเนี่ยแดงเองครับผม โอ้ใช่เลขสี่สีแดงเลยใช่
แม่น
ท่านผู้ชมครับ เพิ่นให้แล้วครับผมตามนะครับผมโอเคครับผมท่านผู้ชม
น่าสีเข้มเลยบัด
สี่เข็มเลยใช่หนึ่งสองสี่เจ็ดสองสี่จบข่าว
อืม
อ่ะนะครับท่านผู้ชม เอาตามนั้น สองสี่ท่านผู้ชมผมเฝ้าปิดกล่องเฝ้าเมียไป คือแบบ
มันมันมัน
อันนี้ท่านเต้ยเขาส่องไฟให้ผมครับผมนะครับเบาเต้ยส่องไฟให้ผมก็ ท่านผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอันนี้มาขอครั้งแรกเลยนะ มาขอครั้งแรกเลย
แม่น
ท่านผู้ชมเลขธูปเลขสีสีแดงแป๊ดเลยสีแดงเลยไม่หมดแล้วสีแดงจ้วเลย ท่านผู้ชมเอ้ย เราเราตรงกับเลขเซียมซี่ผม
โอ้เล็บเล็บผู้เตาครับ
ท่านผู้ชมเอาแค่นี้แหละ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันแล้วกันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเมื่อกี้เบาแชร์บอกว่าไปเติมน้ำมันมา ขี่ขี่
ขี่มายี่สิบ
ขี่มาประมาณประมาณยี่สิบมา
แมนยี่สิบ
กินลมชมวิว
มาหอดปลายนี่ไฟมันตีตาแวบ
เออ
แวบเขาไปเลยครับเห็นคือจัง
จูดเลยกับเบาเตยเบาเตยสุพม
เห็นคนนั่งไหม
สงพงเออ
คือคนนั่งแน่มึงจังสิไหมจังสิแหละ
ตอนที่นี่พอมาหอดเฮียนผมผมกำลังทำอย่างอื่นนะท่านผู้ชมอ้ามอ้ามเอิญผมมาแข้งหนึ่งไหมท่านผู้ชม
โอ้ ไปด่วนเลยว่างี้แล้ว
ไปด่วนเลยไปด่วนเลยท้ายกล้องท้ายกันเลยไปหยังอะไรบ้าง ด่วนด่วนเลยไปดิ
อืม
เดินแม่ไปเบิ้งหมดดิท้ายกล้องเลยเปล่าใช่บอกเปิดกล้องเลยผมก็มาถึงตอนนี้ท่านผู้ชมนะครับเอาแค่นั้นแหละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันแล้วกันนะครับผม เสียวๆเนาะ ท่านผู้ชม ไม่มีคำพูดแล้วสวัสดีครับ
นี่ครับ
แค่นี้ผมผมพูดไม่อ่านไม่ออกแล้ว สวัสดีครับผมโชคดีเฮงเลยครับผมใช่
ไป
เสียวๆเดียว
ไปถอดเว้ย
ไปท่านผู้ชม
เดี๋ยวผ้าแลนอีกเลย
เออ